สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Projector Outlet นะครับเราก็อยู่กับเจ้าตัว Acer Laser รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น ML561 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา unbox แกะกล่องกันนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างแล้วตัวภาพจะคมชัดสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
โอเค แล้วแกะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะมีตัวรีโมทคอนโทรลนะครับที่มีมาให้นะฮะต่อมาก็จะเป็นสาย HDMI Fiber High Speed ไม่ใช่ไฟเบอร์ครับ เป็นสาย HDMI ธรรมดานะครับ แต่เป็นแบบ High Speed นะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสาย power นะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็พร้อมกับถ่านใส่รีโมทนะครับ และสุดท้ายก็เจ้าตัว Acer ML561 นะครับ ครับผมสำหรับช่องเชื่อมต่อเจ้าตัว ML561 ตัวนี้นะครับ ก็จะมี HDMI มาให้ 2 ช่องนะครับ ก็จะมี HDMI ช่อง 1 แล้วก็ HDMI ช่อง 2 นะครับ เป็นแบบ HDMI 1.4 กับ 1 กับ 2.0 นะครับ ต่อมาก็เป็นช่องพอร์ต LAN สำหรับ control นะครับ ช่องจ่ายไฟ USB Type A DC 5 โวลต์ out นะครับ แล้วก็ช่อง RS 232 และช่องสุดท้ายจะเป็นช่อง Audio out สำหรับต่อเสียงออกครับ ส่วนด้านบนตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มคำสั่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกซอสได้นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเลื่อนล่างหรือปรับ keystone บนกับล่างนะครับสำหรับตรงกลางก็เป็นปุ่มกด enter นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มข้อมูลตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มซ้ายขวานะครับต่อไปตรงสีดำๆนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี lens shift นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มโฟกัส การโฟกัสนะครับการโฟกัสอยู่ข้างบนด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซูม การซูมนะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องตรงนี้ก็จะมีฝาเลน นะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณรีโมทอินฟราเรดนะครับ ส่วนเจ้ารุ่นตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่น PL รุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือตัวเลนเขาเนี่ยจะยื่นออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลย ครับต่อมานะครับ เราก็มาดูภาพจากเจ้าตัว Acer ML561 กันนะครับ ภาพ โอ้ ภาพสีสวยสดสู้แสงดีครับ นี่นะครับ เพราะผมเนี่ยหลอดไฟจากที่ร้านนะครับ ก็มีหลอดไฟเยอะ เราจะปิดแสงข้างหน้านิดเดียวเอง นะครับ ให้ความคมชัดสู้แสงดีครับ ผมฉายอยู่บนหน้าจอขนาด 150 นิ้วนะครับ ระยะห่างอยู่ประมาณ 3 เมตร นะครับ ก็ได้ภาพสีสวยเลย เป็นไงฮะ รายละเอียดคมๆ ภาพสวยมากครับ แล้วเราก็มาอยู่ช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจตัว Acer ML561 ตัวนี้นะครับ ก็ โทรติดต่อกับ Projector Outlet ได้เลยนะครับ เจ้าตัว Acer ML561 ตัวนี้นะครับ มีลูเมนอยู่ที่ 6,000 ลูเมนนะครับ ความละเอียดเป็น WUXGA นะครับ ซึ่งเป็นความละเอียดเทียบเท่ากับ 4K เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสามารถได้ตัว 6,000 ลูเมนในราคาที่ไม่ถึงแสนนะครับ เพียง 79,900 บาทนะครับ รับประกันตัวเครื่อง 3 ปี หลอดภาพ 3 ปีไม่จำกัดชั่วโมงนะครับ On-site Pick Up นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับที่ Projector Outlet นะครับ ทางเรามีเจ้าที่คอยแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อหาเราได้เลย ขอบคุณครับ
Well, I just wanna be.